จวด โอ้โหเอาละครับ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 โอ้โหโอ้โหพี่น้องซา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 โอ้โหดูครับขาวจั่วเลย ขาวจั่วเลยอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหเต็มแหเลยครับ อ๋อเต็มแหเลยครับโอ้โหดูครับขาวขาว โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง <laughs> ขาวเยอะเลย ดูครับดูดู ดูโอ้โอ้ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม น้ำลดครับน้ำลด น้ำลดคนก็ลด คนลดจำนวนลงครับเหลืออยู่3-4 คนครับ แต่ว่า ปลามีลดลดขึ้นขึ้นโอ้ดูครับ พี่น้อง แอบแซบอยู่คนเดียวครับป๊าด ปลาไอ้ยา นี่ ได้หลายรอบแล้วมั้งนี่ สองรอบเองโอ้สองรอบดูครับแต่ละรอบ โอ้แต่ละรอบ มันครึ่งโลครับ ปลาอีไทยปลาขาวสร้อย กว่าจะได้มาต้องยืนกันหลังขดหลังแข็งครับ ตะคงตะคริวเกือบกินอ่ะ <laughs> ยืนรอปลาด้วยลมหนาวลมแรงด้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมจะเป็นตะคริวเห็นแกยืนตั้งนานแล้วนั่น <laughs> เดินมาเห็นแกยืนอยู่ตั้งนานเลยนะนี่ ที่เก่า ไม้เก่า แต่ปลาเราไปไหนหมด โอ้โหเขาหวานแล้วครับทางนู้นเขาหวานแล้ว บรรยากาศช่วงน้ำลงพี่น้อง ไม้นี้นะครับ ที่บ้านศรีสมบูรณ์นะครับตำบล โคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์คือเก่า น้ำลงครับน้ำลงพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศรอลุ้นเขาหวานแหกัน เล็กน้อย นี่ครับ ตอนน้ำขึ้นอยู่ถึงนี่เลยครับน้ำถึงนี่สุดถึงที่นี่ นี่น้ำลงไป2-3 วันแล้วครับกับวันนี้ รอลุ้นครับใครจะได้มาอีกสัก พวงสองพวง ยืนรอนานแล้วครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ตานะครับแกยืนรอนานแล้ว ดูครับลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงแรงมา2 วันแล้วนะครับลม ไปลุ้นแกสักหน่อยสิปลาเข้าไหม
มาลงนะครับ
มาไหมมาไหม ไม่มาสักแต้มเลยครับ ช่วงน้ำลงจะหวานยากอย่างนี้ครับแต่ก็ต้องหวานเรื่อยๆครับอาศัยความฟลุก ไม่เหมือนตอนน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นนี่ โชคทางนั้นครับหวานตรงไหนก็โดนกันเซลซัก เอาหน้า <laughs> ดูครับตอนนี้ต้องใส่แว่นกันแล้วนะครับ โอ้ตาเมื่อยแล้ว ตาเมื่อยแล้วตาหน้าไตร เกิดดิ ตาบอกไม่เกิดเลย <laughs> ไม่เกิดไม่คือ วันนี้ต้องอาศัยดวงครับ ยืนจ้องจ้องมองมอง อาศัยดวงครับวันนี้อาศัยดวง อ๋อแกไปยืนรอแล้วครับไปที่เดิมครับไป ตรงไหนนอเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับยังไม่ทันได้ลงเลยครับแกวานแล้วครับว่าจะลงไปดูแกสักหน่อยอย่างที่นะ จะเข้าไหมครับ อ๋อตอนนู้นก็ใส่กันอีกแล้วครับ ก็เจอฝูงปลาหรือเปล่าเจอฝูงปลาหรือเปล่านี่ อ๋อเข้าอยู่ครับเข้าอยู่ครับ เห็นไม่ค่อยเยอะทางนู้นมีใครโดนไหม ไม่โดน หรือว่าคนนี้จะโดนครับ คนนี้น่าจะโดนนะครับเอานะครับมีหันมาแล้วครับมีหันมาด้วยครับ <laughs> โอ้โอ้โอ้ เอา มีแต่มาไวไทยเลยครับไวไทยโอ้โห
นี่รอมานานแล้วครับผม
รอมานานแล้วครับผม อ๋อ มันวิ่งเฉียวไปยังไงทำไมมันแตกไปทางนู้น <laughs> โอ
โอ้ยป้ลายังไม่ได้เลย
เรามาแต่เช้ายังไม่ได้ได้แค่นี้เลย
นี่แฮนี่เลย
น้อง <laughs> เออ ไทยเยอะมากครับตัวอ้วนแล้วครับ รถไตรรถพัดเหรอ
เบิด
โอ้น้องกว่าจะพลุกให้เนี่ย จะเบะตัวแบบนั้นไหม กินมาวิเกิดนะ
ดิ่งละ เบิดจริงมาไปเกิดกันหน่อย กี่ด้วยวิวรถโจฟล็อกเดิมกันนี่
นี่ครับ คนโชคดีครับ
ได้แต่เคยมาเยี่ยเลย
<laughs> เมื่อวานแล้วมันไม่โดนเต็มครับแตกมาทางนี้ทางนี้ใส่เลย
គឺស្នៃគៀកទៅអាក្នុងគ្រងនោះក្នុងគៀកលយនៅលើ
นี่ ไทย เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูครับว่าแกยืนยังไงทำไมสองตัว ยืนยังไงถึงมองเห็นปลา
ยืนจนจะนั่นตะคริวจะกินหมดแล้ว
<laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงฝึกความอดทนครับ คนที่อดทนเท่านั้นจะได้ปลา ตอนน้ำขึ้นโอ้ยใส่กันอย่างเดียวครับ น้ำลงอย่างนี้ต้องรอครับ
ว่า ใครเอาเรื่อง แค่สบาน
ว่าขึ้นฝูงแต่ว่า แต่หวานแล้วโดนไม่เต็มมันแตกกระเจิงมาฝั่งนี้ใส่โดนฝั่งนี้ครับมันชิ่งมันชิ่ง โอ้ได้แห่นี้พี่น้อง ดูครับได้แห่นี้
ได้กรอ
นี่ตัวสวยๆนะครับ มาอีไทย นี่ของแท้พี่น้องของแท้
โอ้
อ๋อ รอลุ้นรอบต่อไปครับ
ปรามปันเยงเองจังหวัด
รอลุ้นรอบต่อไปเดี๋ยวผมไปใส่รองเท้าบูทลงน้ำก่อน จะพาไปดูว่าตำแหน่งที่แกยืนตำแหน่งที่แกหว่านแบบไหนครับ
โอ้บายรวย
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ ได้ชุดกันน้ำมาเรียบร้อยแล้ว รองเท้าบูทยาวๆ ไปยืนอุ๊บ เดี๋ยวไปยืนอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันครับผม ดูครับลม นู่นครับ ที่แกยืนนู่นอยู่สูงๆอยู่นู่น แกยืนตำแหน่งสูงครับแกจะมองเห็นปลาใส่แว่นด้วยนะครับ ถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นนะ อ้าวตอนนี้เริ่มมีมาเพิ่มเติมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะ เอาละครับตอนนี้ทุกคนยืนนิ่งกริบ <laughs> มีระเบียบวินัยมากครับยืนตรง เงียบกริบ ดูครับ <laughs> สายตาเหี่ยวครับจ้องอย่างเดียวครับ นี่ครับเมื่อกี้ได้ไปสุดคุ้มครับกว่าจะถูกให้ครับ รอจังหวะพี่น้องยืนอย่างนี้นะครับยืนลุ้นรอจังหวะ เอาเส้นแห่ทั้งหมดตรง <laughs> หัวเราะอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวขยับหน่อยครับโยกหน่อย รอลุ้นฝูงต่อไปครับฝูงต่อไป พี่น้องเปลี่ยนที่ยืนก่อนครับ ไปยืนตรงกลางก่อนครับตามเขาก่อน ครับน้ำใสมากครับมองเห็นปลาเลยนะครับเขาถึงมองเห็น ผมไปยืนใจกลางตรงนี้ ยืนรอลุ้นครับรอลุ้น อยู่ใจกลางเลยครับตรงนี้แหละ โอ้นี่เห็นไหมปลาน้อยปลาน้อย โอ้ ตัวเล็กปลาตัวเล็ก มารอลุ้นตรงนี้นะครับพี่น้อง จวด โอ้โหเอาแล้วครับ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 โอ้โหโอ้โหพี่น้องซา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 โอ้โห ดูครับขาวจั่วเลย ขาวจั่วเลยอยู่ให้ไหมอยู่ให้โอ้โหเต็มแหเลยครับ โอ้เต็มแหเลยครับโอ้โหดูครับขาวขาว โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ขาวจั่วเลย ดูครับดูดู ดูโอ้โอ้ โอ้โห โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ เอา ขาวเลยครับขาวเลยครับโอ้โห สุดยอดครับแหนี้แหนี้สุดยอดจริงๆ พี่น้องโอ้ ดูครับ ตำแหน่งที่แกยืนมันเหมือนเหยี่ยวเลยครับมองมุมเห็นมุมสูง โอ้โห ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหพี่น้อง เอาผมก็ไปดูแกก่อนโอ้ อันนี้โอ้ สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะแหเนี่ย ขึ้นมือเคยอยู่หรือ แกใส่แว่นมันตัดแสงด้วยครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โหช็อตเด็ดแห่งปีเลยครับ พี่น้องเยอะมาก โอ้โหดู โอ้ย สุดๆครับมันมองเห็นในน้ำขาวเต็มแห จะมาเป็นปลาอุทัยทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย เป็นเราเลยครับ3 กิโล4 กิโลได้อยู่มั้งครับ เราดูครับปลดเสร็จผมว่าเกือบเต็มถังเนี่ย <laughs> นี่อาจจะเต็มก็ได้ครับดู แน่นจริงๆครับแน่นจริงๆพี่มองเห็นใช่ไหม
เห็น
ผมเห็นพี่ขยับตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ <laughs>
พอได้ค่าแว่นคืน
พอได้ค่าแว่นคืน <laughs> เอาแว่นอันนี้อันเท่าไหร่ครับ
อันนี้300 กว่าบาท
300 กว่าบาทพี่น้องหว่านแหเอาค่าแว่นคืนก่อนครับ <laughs> เอ้ย พี่แกบอกครับพอได้ค่าแว่นคืนครับ เป็นช่วงที่แบบ น้ำลงนะครับพี่น้องน้ำลง ตอนน้ำขึ้นก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับที่หวานกันแซวซะตรงไหนก็โดน ช่วงน้ำลงก็จะมาเป็นช่วงๆ
มาถึงอาจารย์
อ๋อ นี่ครับแกยืนแล้วมองเห็นใส่แว่นตัดแสงมองมาเห็น โอ้เยอะจริงเยอะจริงครับ นะ ผมรอลุ้นนะครับแกปลดเสร็จผมว่ามีสิทธิ์เกือบเต็มอ่ะ
ពីគេនេះ ពូបាន2ឆ្នាំ3ឆ្នាំ
เอาละครับปลดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นไหมครับเกือบ <laughs> เกือบเต็ม ลุกครับบอกรอตั้งนานเพิ่งมาได้3 รอบนะครับรอบเมื่อกี้ก็โอ้แน่นเลยครับผม
ใครยืนรอ
คุ้มค่ายืนรอคุ้มค่าแว่นแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นต่อจักหน่อยครับเอามีคนขึ้นแท่นแทนแล้ว นะพี่น้องเดี๋ยวตามไปลุ้นแกอีกจักรอบนึงครับ เอ้าเอ้าเอ้า ผมมาจะได้3 รอบพอดี รอบที่แน่นมาก นี่ครับดูครับน้ำใสสวยแดดกำลังดีครับช่วงเที่ยง เดี๋ยวไปยืนรอครับโอ้นี่ฝูงปลาน้อย ปลาขาวน้อย เหยียบมันมาเป็นฝูงอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับเห็นไหม แกใส่แว่นแกจะมองเห็นชัด มายืนรออีกสักรอบนึง เปลี่ยนกันขึ้นแท่นครับ พี่น้องเปลี่ยนตำแหน่งยืนนิดนึงครับ เหมาะเจาะครับรอบนี้แหละ เอาแล้วครับเห็นชี้ชี้เห็นชี้ชี้กันแล้วใส่กันแล้ว ทันไหมทันไหม ตาทันไหมตาทันไหม ปึ๊บปึ๊บ ถ้าไม่เข้าก็น่าจะเป็นย้อนแห เอ็นกับแหได้ ได้อยู่ 3-4 ตัวครับ ตาแกมองไม่เห็น ต้องใส่แว่นครับถึงจะมองเห็น แสงสะท้อนจากน้ำตาประมาณตัวตาโอ้5-6 ตัวอยู่ครับ ต้องรอคนใส่แว่นครับเราจะมองเห็น ตาบอกมองปลาใหญ่ไม่เห็นเห็นแต่ปลาซิวงงกับแกเหมือนกัน <laughs> เป็นคุยกันเมื่อกี้บอกปลาใหญ่มองไม่เห็นเห็นแต่ปลาซิว ตาแกดีเกิน เอาละครับแยกย้ายแล้วครับผมเงียบ เงียบกริบ มันไม่ขึ้นแล้วครับ ช่วงจังหวะขึ้นเมื่อกี้แค่ ไม่นานครับ ครับคนก็เลยสลายแล้วเอาดูแกหวานสุ่มๆเอาทางนี้สักรอบหนึ่งสิ ไม่มีใครยืน ลุ้นเจอสักหน่อยครับ สักตัวไหมสักตัวไหมเงียบแล้ว โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ครับมีอยู่ครับโอ้โห <laughs> เอาอีกแล้วสุ่มเอาแล้วนี่ผมมองเห็นเลยนะ ผมมองเห็นเลยนะ เป็นฝูงอะ โอ้นี่มีหลุดมาตัวนึง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ สุ่มเอา <laughs> มันเป็นจากคนเป็นจากแห ป๊าด นี่ครับเมื่อกี้แกยืนอยู่นู่นแล้ว เงียบกิ๊บแกก็เลยเห็นทางคนทางนี้เงียบแกก็เลยเดินเดินเดินมา เผื่อมันขึ้นช่องนี้ขึ้นจริงๆครับ ได้หนึ่งรอบอีกป๊าดพี่น้อง ไปดูกันครับ อุตส่าห์ว่าเงียบแล้วนะนานแล้วไม่มีใครได้เมื่อกี้ ปุ๊บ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 นี่ครับ คนดวงดีครับยืนทางนู้นตั้งนานไม่ได้ เห็นทางนี้เงียบเงียบเดินเดินมา ผมยังว่าพี่วานซุ่มซุ่มเอานะนี่ <laughs> มองไปแต่แหมอีกแล้ว ปลาใสสวยจริงๆครับวันนี้ สงสัยเป็น ยอนแว่นครับจะซื้อร้านไหนนอ <laughs> เอาคนยืนตั้งเยอะไม่ได้ เดินโตไปเต๋มาได้ใช่ ปลาอีไข่ตัวงามมากครับ นอกเขาเนาะ เขาติด ขี้เถ้าหน่อยๆป๊าดแจ่มเลยครับ พริกผงเกลือพริกผงแค่นี้พอชูรสนิดหน่อยแซ่บ โอ้ ครับพี่น้องเอามาถูกจังหวะครับมาถูกจังหวะ <laughs> ดูครับผมกลับกันหมดแล้วเหลือ3-4 คน มาเมื่อกี้ 7-8 คนอยู่ครับไม่ได้ก็เลยกลับ คนที่ดวงดีคนที่ โชคดีเท่านั้นนะครับที่จะได้ช่วงน้ำลง มาถูกช่วงถูกจังหวะพอดีพี่น้อง รอติดตามคลิปต่อไปครับนี่ปลาเริ่มซาแล้วขึ้นเป็นช่วงๆครับ ไปแล้วครับผม นี่แหละครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับตาจัดให้ตากำลัง <laughs> เขา นี่พี่น้อง นี่ครับเอาอย่างนี้ครับมีขี้เถ้าหน่อยๆแซ่บครับผม ตาจะกินข้าวเช้าหรือเที่ยงนี่ <laughs> ห่อมาแต่เช้าตาบอกกันเลย อ่ะ อันนี้อะไรครับผม